สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ทุกข์มีอยู่ทุกกาลสถานที่นะตราบใดที่ยังมีเหตุ นะที่มาชวนคุยกันวันนี้เพราะว่า นะเราจะมองเห็นนะครับว่า สถานการณ์โลกในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ปกติ นะอย่างเช่น ปัญหาเศรษฐกิจการเงินนะที่ มีผลนะมาจากเมื่อหลายปีก่อน จากเรื่องของการระบาดของโรคนะครับเรื่องของการปิดตัวลง นะครับชั่วคราวนะล็อกดาวน์เนี่ยส่งผลให้หลายธุรกิจเนี่ยมันก็ถูก disrupt หายไป หลายธุรกิจพยายามเอาตัวรอดนะก็ไปกู้เงินมานะก็เป็นหนี้เป็นสินนะหนี้ครัวเรือนอะไรก็เบ่งบวมบานนะครับหนี้รัฐบาลนะหนี้สาธารณะที่ไปกู้ยืมมาแจกนะก็ทำให้หนี้สาธารณะเนี่ยนะอยู่ในระดับสูง นะประกอบกับนะ อย่างบ้านเราเนี่ยมันเจอปัญหา ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับก็ไม่ได้ผ่อนทีเดียวโดยเฉพาะ ในช่วงชีวิตผมเนี่ยก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์แผ่นดินไหว นะซึ่งมันถาโถมเข้ามา ใช่ไหมโอ้แผ่นดินไหวครั้งใหญ่เลยนะใครที่ ไม่เคยเจอต้องบอกว่าโอ้นะมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันลุมเข้ามาเนี่ย มันเป็นลบ นะต่อจิตใจพูดง่ายๆคือ ถ้าเรามองอย่างตรงไปตรงมาเราจะเห็นว่า ปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจการเงินปัญหาเรื่องของการทำมาหากินปัญหาเรื่องของหนี้สินปัญหาเรื่องของค่าครองชีพ นะปัญหาเรื่องของค่าซ่อมแซมบ้านเรือนคอนโดอะไรเนี่ยนะที่ถูกปัญหา ภัยธรรมชาติน้ำท่วมก็ดีหรือแผ่นดินไหวก็ดีเนี่ย มันทำให้คนเนี่ยเป็นทุกข์ นะเยอะกว่าถ้าย้อนไปเมื่อ10 ปีที่แล้ว ดังนั้นนะครับนะถ้าคนที่ไม่ฝึกสติภาวนา นะไม่เจริญสติปัฏฐานสี่นะขาดสติเนี่ย โดยมากก็จะมักคิดถึงปัญหาต่างๆเหล่านี้นะปัญหาเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีวิตปัญหาเรื่องของหนี้สิน ปัญหาการหารายได้นะปัญหาค่าใช้จ่ายในครัวเรือน นะปัญหาค่าซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถยนต์อะไรอย่างที่โดนภัยพิบัติทางธรรมชาติ มันก็ ทำให้เครียดได้ง่าย นะโดยเฉพาะถ้าขาดสติมันก็จะเข้าสู่โหมดของความฟุ้งซ่านบ้างนะครับ พอฟุ้งซ่านมากๆนะก็เกิดความไม่ได้ดังใจ นะก็ถูก ตัณหาเล่นงานนะภาวะตัณหาเล่นงานนะอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้จะเป็นไม่ได้ก็ถูกวิภาวะตัณหาเล่นงาน ความทุกข์ก็เกิด นะเพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยภายนอกเนี่ยมันก็กลายเป็นตัวเร้า นะเข้ามาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะในความนึกคิดของเรา นะซึ่งถ้าไม่ได้ ฝึกจิตฝึกใจไว้นะไม่ได้ฝึกสติปัฏฐาน4ไว้นะว่าให้มีสติอยู่ในกายสติอยู่ในเวทนาสติอยู่ในจิตสติอยู่ในธรรมบ่อยๆเนี่ย จิตก็มักจะเผลอไหลไปนะกับอกุศลต่างๆนะเหล่านี้ นะที่ดูข่าวทางตานะดูได้ยินข่าวทางหู นะครับแล้วก็เก็บมานึกคิดนะถึงปัญหาต่างๆ ก็เกิดความฟุ้งซ่านนะในความคิด นะก็เกิด ความ ไม่ได้ดังใจไม่สมปรารถนา นะความผิดหวัง นะจิตก็หม่นหมองก็เกิดความเศร้าหมอง บางคนถ้ามีปัญหาเรื่องของรายได้ ทรัพย์สินนะครับแล้วไม่มีเงินเก็บ นะไม่มีเงินสำรองนะไม่ได้เผื่อไว้เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะใช้ชีวิต ค่อนข้างประมาทนะกินใช้บริโภคมากเกินจำเป็นสร้างหนี้สินมากมายหรือบางคนอาจจะใช้ชีวิตไม่ได้ประมาท นะครับแต่ว่าบริบทของโลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะเราปรับตัวไม่ทันก็ทำให้เจออุปสรรคปัญหานะซึ่งเราควบคุมไม่ได้ นะครับมันก็มารบกวนจิตใจนะถ้าเราขาดสติเราไม่ได้ฝึกสติ มันก็เข้ามารบกวนจิตใจนะ เพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อจิตเราไม่ได้ถูกฝึก ไม่ได้ถูกขัดเกลา นะครับ ไม่มีสติคุ้มครอง นะไม่ฝึกสติปัฏฐาน4เนี่ย อะไรก็ตามที่มันเข้ามานะผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเข้ามาสู่จิตใจเราเนี่ย นะมันก็จะไป รบกวน นะโดยเฉพาะไม่มีสติคุ้มครองอกุศลก็เข้าแทรกอกุศลความฟุ้งซ่านนะความขัดเคืองความไม่ได้ดังใจนะครับมันก็เข้าแทรกก็ทำให้จิตตกจิตเศร้าหมองเกิดเป็นความทุกข์ความเครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับบางคนก็ล้มป่วย นะขนาดวิกฤตการภายนอกก็รุมเร้าอยู่แล้วใช่ไหมทั้งเศรษฐกิจการเงิน นะครับเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ คราวนี้เมื่อมันกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะเพราะว่าไม่มีสติ นะคุ้มครอง จิตโดยมากก็มักจะ ฟุ้งซ่านและหม่นหมอง นะบางคนก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถ้ายิ่งเราไม่กลับมาสวดมนต์ไหว้พระฝึกสติเนี่ย มันก็มีโอกาสที่การกินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยมันทำให้เราล้มป่วย หรือไม่บางคนเนี่ย นะร่างกายจะแข็งแรงหน่อยแต่ว่า มันทำให้สมองเนี่ยเริ่มเสียหาย หลั่งสาร เคมีที่เป็นพิษออกมานะแล้วก็ไปทำลายสมองบางคนเนี่ย นะก็ อาจจะทำให้เกิดอาการเขาเรียกว่า จิตวิปลาสนะหรือว่าเราเรียกว่าจิตหลอนนะหรือว่าจะเกิดอาการจิตฟั่นเฟือนอย่างเงี้ย นะกลายเป็นวิกลจริตได้นะในที่สุด แล้วก็จะมีอาการหลากหลายรูปแบบบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าป่วยซึมเศร้านะนั่งเฉยๆก็จิตตกเศร้าหมอง นะอยากร้องไห้ตลอดเวลานะ คิดลบตลอดเวลานะเหมือนไม่มีทางออกอะไรประมาณนี้นะ คิดถึงด้านลบนะน้อยอกน้อยใจชะตาชีวิตนะ คิดอะไรไปร้อยแปดพันประการซึ่งเป็นในทางอกุศลทางลบ มันเกิดมาจากความฟุ้งซ่านเกิดจากการขาดสติ ผมต้องบอกว่าสำคัญนะมันทุกข์เนี่ยมีอยู่ทุกกาลสถานที่ตราบใดที่ยังมีเหตุก็คือเรามีกิเลส กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอยู่ในจิตใจเนี่ย สิ่งภายนอกเนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้น นะครับเร้านะให้กิเลสตัณหาเหล่านี้ทำงาน เมื่อเราไม่มีสตินะที่จะคอยระงับ นะอกุศลธรรมทั้งหลายเหล่านี้นะความฟุ้งซ่านนะความขัดเคือง นะ โลภะโทสะโมหะนะที่เข้ามารบกวนนะโดยที่มีตัวฟุ้งซ่านทำงานนะประสานกันนะอย่างบูรณาการเนี่ย นะโดยที่ไม่มีสติไประงับเป็นเบรกขัดขวางเลยเนี่ยนะ ไม่มีปัญญานะที่จะไปเห็นความเป็นไตรลักษณ์นะความที่มันควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้ นะมันเป็นไปตามไตรลักษณ์ ก็จะปล่อยวางได้แต่คราวนี้เมื่อไม่มีสติไม่มีปัญญามันก็ปล่อยวางไม่ได้ นะมันก็กลายเป็นว่าถูกกิเลสตัณหาเหล่านี้เล่นงาน นะครับอกุศลธรรมเนี่ยเล่นงานก่อกวนเกิดเป็นความทุกข์ จึงสำคัญนะชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับว่าทุกข์เนี่ยมันมีอยู่ทุกกาลสถานที่นะตราบใดที่ยังมีเหตุคือกิเลส แล้วเราจึงต้องหมั่นเจริญสติปัฏฐานสี่ นะยิ่งมีวิกฤตการณ์แบบนี้นะวิกฤตการณ์ทั้งเศรษฐกิจการเงินทั้งเรื่องของปัญหาการหาทรัพย์สินรายได้หนี้สินนะไอ้ค่าใช้จ่ายค่าซ่อมแซมต่างๆยิ่งมาเจอภัยพิบัตินะซ้ำเข้าไปอีก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การฝึกสติปัฏฐานสี่จึงสำคัญ นะสติปัฏฐานสี่สติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติธรรมเนี่ย มันจะคอยระงับตัดอกุศลนะหรือว่าความคิดร้ายๆนะความคิดที่เป็นลบนะความคิดที่ หดหู่ท้อแท้นะแล้วก็ไม่มีปัญญาไปแก้ไขปัญหา เขาเรียกว่าจมนะอยู่กับความทุกข์นะจนสุดท้ายบางที อาจจะป่วยจิตได้บางคน นะเป็นซึมเศร้าได้นะ นั่งหดหู่เศร้าหมองร้องไห้นะ เบื่อหน่ายชีวิตอะไรเงี้ยนะต้องระมัดระวังนะเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะฉะนั้นฝึกสติปัญญาให้มากๆนะครับในช่วงเวลานี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ